คนวันจันทร์ครับได้ไพ่ The Moon นะครับ The Moon ปกติคนที่ได้ไพ่ใบนี้นะครับถ้าโดยความหมายไพ่เนี่ยมันหมายถึงศาสนาอิสลาม นะครับมันหมายถึงไสยศาสตร์เวทมนต์ก็แปลว่าอะไรแปลว่าคนนี้เชื่อในเรื่อง การปฏิบัตินะครับในเรื่องของมูเตลูเขาเรียกว่าถ้าเป็นศาสนาพุทธก็แปลว่าเป็นทางปฏิบัติและทางอิทธิฤทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นในลักษณะของ The Moon เนี่ยเขาบอกว่า ไพ่ใบนี้แสดงถึงความหมายของศาสนาอิสลามเขาเรียกว่าละหมาดถ้าพุทธก็แปลว่าสวดมนต์ก่อนนอนเพื่อเสริมสร้างนะครับเสริมสร้างบารมีนะครับเพราะถ้าเรื่องของทางการงานก็คือบุญบารมีจากความเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริงมูเตลูแล้วรุ่งเรืองนะเพราะฉะนั้นไปเน้นทางความรุ่งเรืองและความก้าวหน้าทางนี้นะครับเราจะปังปุริเย่แน่นอนครับ แล้วโดยภาครวมนะครับ ก็คือรวมถึงการเงินด้วยครับ การเงินจะมีโชคมีลาภจากสิ่งที่ไหว้พระขอพรจากการเสี่ยงเซียมซีแล้วก็เป็นโชคก้อนใหญ่สามารถหมดภาระหนี้สินเคลียร์หนี้หมดในเรื่องของความรัก The Moon ว่าแอบซ่อนปกปิดซ่อนเร้นมันแล้วแต่สถานการณ์นะครับ สถานการณ์ทางบวกก็คืออาจจะยังไม่พร้อมที่ให้พ่อแม่รับรู้ นะครับแล้วพร้อมแล้วก็ค่อยไปขอขมา นะครับกับสิ่งที่บางที ยอมรับในสิ่งที่มีรักมากกว่าหนึ่งรักสามเศร้ารักแอบซ่อนรักปกปิดนะครับแต่ว่าจะค่อยๆเคลียร์ปัญหาไปได้นะครับแต่ The Moon เขาบอกว่าความรักถ้าคุณเริ่มต้นผิด คุณก็จะจบในสิ่งที่ผิดนะครับแต่ถ้าคุณเริ่มต้นถูกคุณก็จะโอเคนะครับส่วนในเรื่องของ การเงินนะครับเมื่อสักครู่เราบอกไปแล้วว่า อาจจะเป็นคนที่มีดวงชะตาเป็นนักเสี่ยงโชคก็แปลว่าจะมีโชคมีลาภนะครับเลขมงคลของคนเกิดวันนี้นะครับ13 18แล้วก็11ครับนี่คือเลขมงคลของคนวันนี้ครับ